สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พาเพื่อนๆมาสวนน้อยจ้า บ่ได้มาเฮ็ดอิหยังหลายดอกจ้า มื้อนี้มาเบิ่งซื่อๆ มื้อเช้านี้หิมะตกจ้าเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ ดินเห็นบ่ หิมะเพิ่นละลาย ดินยังเปียกอยู่จ้า เนี่ย เปียกตลอดเวลา เนี่ย สุอัน ก็เลยบ่ค่อยได้ให้น้ำผักเพิ่นเท่าใดจ้ะ บ่ค่อยได้หดน้ำให้เพิ่นจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นหม่องปลูกผักกาดแก้วจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ล็อกไผล็อกมันนี่ นี่ล็อกผักกาดแก้ว อยู่ในนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็แข็งแรงอยู่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นหม่องปลูกบรอกโคลีกับกะหล่ำปลีดาวจ้ะ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ข้างๆ ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดก่อสร้างอยู่ ขอโทษด้วยจ้ะเพื่อนๆ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยจ้ะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเนาะ เบิ่งแหน่ หนาว ใบก็สิออก นี่จ้ะ เบิ่งขอบเพิ่นแหน่ ออกแดงๆ อยู่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ อยู่ใต้นี่แหละ นี่จ้ะ มาอัปเดตผักให้เบิ่งจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังเฮ็ดหลายดอกจ้า ต้นเพิ่นก็ใหญ่บ่เท่ากันดอกจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ บรอกโคลีกับกะหล่ำปลีดาวเด้อจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย มีหญ้าพร้อม เดี๋ยวเก็บหญ้าออกนำ นี่จ้ะ อันข้อดีของการปลูกแบบคลุมพลาสติกนี่ก็คือว่าหญ้าจะบ่ค่อยขึ้นจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็รักษาหน้าดินให้เพิ่นนำจ้ะ นี่จ้ะเนี่ย ถ้าหญ้าออกมาจั่งซี้เนาะ เฮาก็เก็บ เนี่ย ถอนหญ้าได้ง่ายขึ้นจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็อันดินจะบ่แห้งหลายจ้ะ เนี่ย ก็ยังอันนี้อยู่ เปียกๆ อยู่จ้ะ เดี๋ยวสุสิคอยเปิดให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ จะเป็นล็อกของกะหล่ำปลีดาว ต้นบรอกโคลี เพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้นะจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนะ แข็งแรงอยู่จ้ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้เห็นว่าเพิ่น แบบนี้งามอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ถอนหญ้าให้เพิ่นไปนำเนาะ นี่ นี่จ้ะ หิมะตกดูจ้ะ หนาว มื้อนี้ก็หนาวจ้ะเพื่อนๆ จ้า แต่ก็ห่วงผักคือเก่า ห่วงผักก็มาคือเก่า มาถอนหญ้า มาดูแลรักษาเพิ่นคือเก่าจ้า หนาวปานใดก็มา ถ้าเป็นวันหยุดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เนี่ย หญ้าขึ้นจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ มันก็ง่ายในการดูแลของเฮานำจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเฮาคลุมพลาสติกเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ง่าย เนี่ย หญ้าขึ้นจั่งซี้ เฮาก็ถอนออกจั่งซี้เลย สุบ่ทันสิได้ให้ปุ๋ยเพิ่นดอกจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าปล่อยให้เพิ่นชินก่อน เพราะหนาว ยังหนาวอยู่ เพิ่นก็ปรับโตคือกัน ผักก็ได้ นี่จ้ะหญ้า พามาถอนหญ้าให้ผักบร็อคโคลี่กับกะหล่ำปลีดาวจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ช่วงนี้ก็ดูแลเพิ่นไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เพิ่นก็ปลูกง่ายอยู่ ผักซุมนี้เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ปลูกยากปานใดดอก เพียงแต่ว่าถ้าถืกแมงกินจักหน่อยเพิ่นก็ไปละ ใบซอยหมดละ ถ้าถืกกินนี่ สุก็บ่ได้ใส่ถุงมือเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ถอนหญ้าออก ดูแลรักษาง่าย ถ้าเฮาปลูกแบบคลุมพลาสติกเนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วแต่คนจ้ะ ผู้ใดมักแบบใดเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาซื้อเตรียมไว้ก็ดี แต่ว่าของพวกสูนี่แล้วแต่หน้างาน แล้วแต่แต่ละมื้อจ้ะ เนี่ย ถอนหญ้าออกให้เพิ่นง่ายบ่ เพื่อนๆ ว่าบ่ เพิ่นก็จะขึ้นมาแค่แถวนี้แหละ เฮาก็บ่ได้ดูแลอิหยังหลายปานใดดอกจ้ะ ถอนหญ้าออกจ้ะ เบิ่งแหน่หญ้า หญ้านี่ถอนง่ายอยู่จ้ะเพื่อนๆ บ่ยาก นี่จ้ะ ถอนหญ้าแล้วเบิ่งแหน่เพื่อนๆ ข้างๆ กันนี่ก็เป็นต้นถั่วลันเตา เพิ่นสิรอดบ่ เบิ่งแหน่ สงสัยสิหนาวคัก หิมะตกหลายโพดจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยเบิ่งแหน่จ้ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวถั่วลันเตาเนาะ ที่สูพามาเบิ่งดูๆ อยู่จ้ะ นี่แหละเบิ่งแหน่ จะรอดบ่บุเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็มา พามาสวนน้อยจ้า มาเบิ่งนะ ต้นบร็อคโคลี่กับกะหล่ำปลีดาวจ้าเพื่อนๆ เพิ่นก็โอเคอยู่จ้าเพื่อนๆ จ้า มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ